ไปแล้ว
สวัสดีครับพี่น้อง
ต้องก้มหัว ให้พี่ก้องดู
วันนี้ผมจะพาพี่น้อง มาชมบ้านโมเดิร์นนะครับเป็นบ้านสมัยใหม่ สวยงามนะครับตอนนี้ผม นัด เจ้าของบ้านเข้าไว้ว่าจะขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับซึ่งท่านก็อนุญาตนะครับ นะฮะนั่นคือ พี่ชายของเจ้าของบ้านนะครับ ขออนุญาตเขาแล้วเขาบอกว่าอนุญาตให้ถ่ายได้
โอ้ยไปปั่นจักรยานดีไม่ปั่นเหรอ
นะครับ เข้าไปชมกันเลยครับพี่น้องครับ <coughs> นี่ครับเป็นบรรยากาศของบ้านนะครับซึ่งตอนนี้พี่ชายเขา รออยู่ตรงนี้ไม่รู้ไปไหนแล้วเนี่ย สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ เดี๋ยวเดินเพื่อไปดูครับ
ส้มสวายส้มส้ม อันนี้สวายสวายอันนี้ฟาน
สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ
ที่ไหนไปตามไป
วันนี้ลุยถึงบ้านเลยเจ้าของเขาอยู่ไหม เจอแล้วสวัสดีคร
เปิดัไฟให้ดู
บ ครับสวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตเข้ามาดู บ้านสวยๆ
เข้าห้องน้ำ
ตรงพาชมหน่อยครับว่ามียังไงบ้างเข้ามาดูข้างในก่อนนะครับ
แต่มันก็แค่นั้นแหละธรรมดา
สวยงามมากครับผมเห็นว่ามันสวยงามมากก็เลย ขออนุญาตมาถ่ายทำคลิปนะครับตรงนี้เป็นอะไรครับตรงนี้
ห้องน้ำครับ
เป็นห้องน้ำโอ้เป็นอันนี้เป็นบ้านของตัวเองหรือเป็นของใคร เป็นบ้านของพี่หรือว่ายังไง
แล้วบ้านของพี่เลยกับน้องสาวแล้ว
อ๋อของน้องสาวอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับเป็นห้องน้ำสองห้องน้ำนะครับเสียงอาจจะสะท้อนนะครับ โอ้เข้าห้องน้ำก่อน <laughs> นี่ครับพี่น้องครับ อันนี้ทำเสร็จนานหรือยังครับ นี่ฮะ เป็นบ้านทรงโมเดิร์นซึ่งเป็นบ้านสมัยใหม่นะครับถือว่าเป็นบ้านสมัยใหม่นะครับ
ตู้เย็นเราไม่ได้ใช้เลย
แถบนี้จะเป็นห้องครัว นะฮะ เจ้าของไปไหนแล้วไม่รู้ <laughs> เจ้าของไปไหนแล้วไม่รู้ตรงนี้จะเป็นห้องครัวครับ
นี่ สนุกได้มา
เดี๋ยวให้เจ้าของบ้านก็พาชมภายในก่อนเดี๋ยวจะให้ ดูรอบนอกอีกรอบหนึ่ง นะครับอันนี้เป็นห้องอะไรครับ
อันนี้แค่
ห้องโถง
ตอนนี้เป็นห้องโถงนะครับเป็นห้องโถงซึ่งใหญ่มากนะครับ ห้องโถงใหญ่มาก เป็นการตกแต่งภายในที่ เรียบง่ายสวยหรูทีเดียวนะครับ ยัง
ข้างบนเลยฟ้าลง
นี่ครับอันนี้เป็น
และ เปลี่ยน
นี่สวยงามมากครับพี่น้องครับ นะครับ มีเด็กๆเข้ามาชมด้วยนะครับ ไหนพี่ลองพาไปดูในห้องได้ไหมครับ
นี่ห้อง
ห้องมีกี่ห้องมี2ห้องเหรอครับ
นอน ห้องนอนสองมีสองห้อง
เข้าไปดูห้องนี้อันนี้เป็นห้องของ ตอนนี้เข้ามาอยู่หรือยังครับ
เขากำลังคิดงานอยู่นั่นยังไม่มา เดี๋ยวปีใหม่ก็ไปจะขึ้น ดูก็ลางานได้นะโอเค
หมายถึงว่าน้องสาวใช่ไหม
น้องสาว
ลืมถามไปว่าพี่ชื่ออะไรครับ
นายพวนสุขแสวง
นายพลสุขแสวงซึ่งเป็นพี่สาวก็เป็นพี่ชายของน้องสาวนะครับน้องสาวเป็นเจ้าของบ้านใช่ไหม
ครับ
นะครับสวยงามมากครับ นี่เป็นห้องโถงซึ่ง เป็นห้องนอนแต่ว่าใหญ่เหมือนห้องโถงเลยนะครับใหญ่มากห้องใหญ่มากนะครับ นะแล้วเข้าไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับเข้าไปดูอีกห้องหนึ่ง นะครับ
ห้องนี้ใหญ่มากเลยค่ะคุณใช่
โอ้เกินไม่กว้างเดี๋ยวพอไปอยู่กรุงเทพเพราะว่า
ไม่น่าเลยค่ะ
มันแคบเกิน
อ๋อ นะห้องใหญ่มาก เสียงอาจจะสะท้อนเพราะว่าไม่ได้เปิดหน้าต่างน่าจะไม่ได้เปิดหน้าต่างเนาะเสียงก็เลยสะท้อนนะครับแล้วก็มีเด็กๆมาวิ่งด้วยนะครับ
ไม่เปิดอันนี้ก็
ต้อง
ในเหมือนโทรทัศน์นี่ก็ นั่งตั้งในแอร์เดินไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเป็น A ไฟ A
นี่
คือตอนนี้เดินระบบเรียบร้อยแล้ว
แล้วในนี้แอร์ตั้ง
รอแต่ว่าเอาแอร์มาติด
ครับ
นะครับเสียงสะท้อนไปนิดหนึ่งครับพี่น้องครับ พาไปดู รอบๆเดี๋ยวพาไปดูด้านนอกด้วยครับว่าเป็นยังไงครับด้านนอกมียังไงบ้างครับ
มันเราธรรมดาครับ
เดี๋ยวพาไปเดินชมรอบๆนอกบ้านนะครับว่าเป็นยังไง
เดินอยู่ ให้พูดยากอยู่
<coughs> พอมาด้านนอกเสียงก็จะไม่สะท้อนแล้วเพราะว่าบ้านก็ปิดเสียงมันก็เลยสะท้อน
ไม่ได้เปิดกระจกนะ
นะครับ
ทำไมบ้านไม่ปิดอ่ะ
ให้พาชมรอบๆนอกหมู่บ้านก่อนรอบบ้านก่อนว่าบรรยากาศเป็นยังไง
รอบหมู่บ้าน จะเดินรอบหมู่บ้าน
ทางนี้ปะก็บอกว่าไปทางนี้
ไปแถววัดนอกเป็นงี้แหละธรรมดาเลยมัน
ก็พี่มีอะไรจะอธิบายความก็ว่าไปเลยครับ
ของอะไรก็ยังไม่ได้เก็บ
หมา
ก็เราอยู่กันแบบบ้านๆเนาะ
หมา
ถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านทรงโมเดิร์นแต่ว่าเราก็ยังมีความเป็นบ้านๆอยู่
มันก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยเท่าไหร่ข้างนอกอ่ะ
จุ๊บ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  โอ้ย
ยกระดับพื้น60 เซนพื้นล่าง
ระดับพื้น60เซนความสูง60เซน อ๋อ
ไม่เคย
ก็ยังถือว่ายังไม่เรียบร้อยดี 100% ใช่ไหม ตรงนี้ เป็นหลังบ้าน
หลัก
นะครับเป็นหลังบ้าน
ภาษาบ้านนอกไอ้นี้ ไอ้ห้องน้ำบ่อพักอันนี้บ่อขี้
อ๋ออยู่ตรงนี้เอามาทำระบบอยู่ตรงนี้
เพราะว่าระบาย
บ่อพักอยู่ตรงนี้
ที่นั่นนะ
นี่คือระบบที่ทำห้องน้ำมันอยู่ข้างในเมื่อกี้ใช่ไหม อ๋อมาบ่อพักอยู่ตรงนี้
อันนี้ท่อน้ำทิ้งท่อน้ำทิ้งอยู่ท่อนี้
อ่า
ท่อ
ครับ
ข้างในอยู่ฝั่งนี้
อ๋อ
เพราะว่าเราจะกระจายไปบ้านอื่นไร่อื่นนี่ไปไม่ได้อย่างนี้
แล้ว ผมต้องทำเป็นระบบเนาะ
รู้มันแหละ
ดูบรรยากาศรอบๆนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศพอดีผมเป็นคนเขมร <laughs> เสียงอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับบรรยากาศรอบนอก
เอาท้ายข้างบนด้วยตาข้างบนให้ก็ดูหน่อยมันเป็นชั้นๆ
มันเป็นชั้นๆเนี่ยเห็นเป็นลอนเป็นชั้นเพราะว่า
ตัวนี้มันเป็นมุกช่องบ้านนี่เราต่อปีกไง ลง
เป็นปีกเขาเรียกเป็นปีกใช่ไหมอันนี้มันเป็นหลังบ้านครับที่พี่น้องครับที่ผมให้ดูนี่เป็นหลังบ้านนะครับมีพี่ครับเดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่ง <coughs> ขนาดของบ้านพอจะทราบไหมครับว่าความกว้าง ความยาว
อันนี้50 เมตรห้อง
50 เมตร
กว้าง ครับ
กว้าง50 เมตร ยาวกี่เมตรครับ
มณฑลเลย
ฮะ
มณฑลเลยไปก็ห้องก็อยู่ห้องเวงเลยเนี่ยประเมตรได้เนี่ย
อ๋อ5 เมตร5 เมตร
5 เมตรเมตร
อ๋อ กว้าง5 เมตรยาว5 เมตร
มณฑลเลย
อ๋อ
แต่เฉพาะในห้องเราเนี่ยนะ
แล้วด้านหน้าเมื่อกี้เราลืม พอดีว่าเจ้าของเขาอยู่ในบ้านผมบุกถึงห้อง <laughs> พาไปดูด้านหน้านะครับ พาไปดูด้านหน้า
อันนี้ก็ห้องนั่งเล่นว่าจะทำระเบียงอะไรตั้งนั่งอะไรแต่ว่าไม่ได้ทำด้วยไม้ได้แล้ว
อันนี้คือด้านหน้า นะครับอันนี้คือด้านหน้าตรงนี้จะทำเป็นลานจอดรถนะครับ เป็นลานจอดรถแล้วก็
ได้2 คัน
จอดได้2 คันนะครับตรงนี้ก็ทำเป็นบันไดเป็นชั้นๆขึ้นไปเป็นหน้าบ้านนะฮะเป็นหน้าบ้าน งบประมาณที่ใช้ทั้งหมดนี้บอกได้ไหมครับว่าตกเท่าไหร่ บ้านสวยงามขนาดนี้
ล้าน ยังไม่ละเอียดล้านก็1,400,000
1,400,000
ทั้งอุปกรณ์ทางช่างอะไรนะช่างรายวัน
อ๋อเบ็ดเสร็จแล้ว 1,400,000นะครับถือว่าไม่แพงเพราะว่า 2 ห้องนอนใหญ่1 ห้องโถงใหญ่ครับแล้วก็2 ห้องน้ำห้องครัว ถือว่าใหญ่มากนะครับ1,400,000ถือว่าไม่แพง นะครับเพราะรวมทุกอย่างแล้วอยู่ใน1,400,000ใช่ไหมครับ
ไอ้สันไทยเราก็ตั้งเกรดเอเลย
อ๋อเขาเรียกอะไรนะ
หนาที่สุดเลย สันไทย
ซันไทยก็คือกระเบื้องอันนี้เอ้ยเขาเรียกอะไรสังกะสีใช่ไหม
ไม่สันไทยเลย
มัน เขาเรียกว่าซันไทยใช่ไหม
เอา เบอร์หนาที่สุดเลย
เบอร์หนาที่สุดเกรดดีที่สุดอ๋อนี่ครับพี่น้องครับ นี่ให้ดูซันไทย นะครับ
น่ารักเหมือนกัน
เนี่ยว่าจะเอกไทยหมกลงเอกมือกู
โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูมุมสูงๆด้านหน้า นะครับ วันนี้
มีเพลงก็ด้วย
ต้องขอบคุณพี่พวนนะครับเป็นอย่างมากที่พาเที่ยวชมบ้านนะครับขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ดูลูกหมา
เดี๋ยวผม
ลูกหมามันมาเยอะมากมันมาดูต่อ
ให้ดูมุมไกลๆด้านหน้านะครับอีกมุมหนึ่ง
ยกกันเลยเนาะ พี่อยากปั่นจักรยานเร็วมาก ตาพูลูกหมาไปเยี่ยม ลูกหมาไปเยี่ยม
มันได้มัดกันหมดเลย
ฮะ
นี่ยายคาเร่เขาอุปกรณ์บางที่จะได้ใส่
อ๋อ
ได้กลาง
อยู่แต่ระบอกเจียเลย
เออ เรียกว่าปีหมื่นจะไปต้องมาตามเลย
อืม
ได้หมื่น
พอเมื่อกี้พี่ไปแกล้งหมาตัวนั้นเนี่ยพี่ขับไปปุ๊บ วัวก็บอก ตาพูถ่ายในบ้าน
สวัสดีครับ
เจ๊ละที่ไทย
งั้นพี่ขี่รถนี้แล้ว
ไปไปแกนะ นี่แกลงไปถ่าย ลูกน้องมาช่วย ลูกน้องมากลับไป